สวัสดีครับทุกคน นี่คือสวนปลาเราเอง ไม่รู้แมปนี้ชื่ออะไร ผมไม่ได้อ่านดี ผมเล่นในโทรศัพท์นะ แล้วมันมีแหลกด้วย ขอโทษอภัยด้วยนะ จะมีแหลกๆอยู่ ก็ทำไมคนสงสัยว่าทำไมพี่ไม่เล่นโกโก้การ์เด้นมันแมปนาง สาเหตุคือโทรศัพท์ผมรับไม่ไหวเว้ย แหลกซะเกิน นี่นะมันจะแหลกอีกแล้ว กี้เลยคุณเห็นไหมเมื่อกี้มันจะแหลก ได้เวลาตกปลาแมปฟิชอีกแล้ว จะไม่เคยเล่นแมปฟิชแบบจริงเถอะ เพราะว่าแมปฟิชโทรศัพท์กูแม่งเริ่มแบบไม่ไหวทันทีเลย ปลาดุก ผมจะไม่อ่านอังกฤษด้วยกันนะ ผมอ่านไม่ค่อยออกมากหรอก ปลาดุก ปลาดุก นั่นมันอะไร BAFF บอสเด้อ ผมอ่านบอสหรือมันอ่านว่าอะไรครับ ผมไม่รู้อ่านว่าอะไรครับ ไม่สนด้วย ตกไปเลยนี่ ได้เวลาเอาปลาดุก จะเอาไปทำส้มตำแซ่บแซ่บแซ่บ ผมเป็นคนสายฟรีไม่เติมเว้ย นั่งตกปลาชิวๆดีกว่า กาย นี่ชื่ออะไรวะ
ผมไม่รู้ปลานี่ชื่ออะไรครับ ผมไม่ได้ดูสารคดีปลาขนาดนั้น
ผมตกมาได้แล้วนี่คือทั้งหมด โคตรจะจอก ได้แมงกะพรุนแล้ว เหลืออีกสี่ตัวเนี่ย ขอดูหน่อยนะ โอเค ทำไมผมได้แค่ปลาดุกเนี่ย ผมไม่เคยได้เจอปลาใหม่เลยนะ นี่ผมน่าจะบ้านรวยปลาดุก
ได้เวลากลับฐานแล้ว โอ้ my god คนขายซูชิ คนญี่ปุ่น 2,000 บ้านรวยจริงๆ ไหนดูหน่อยมีอะไรขายมั่ง ผมซื้อเหยื่ออะไรไปอะกี้ ผมซื้อเหยื่ออะไรไปกี้ ผมยังไม่รู้เลย กี้ผมซื้อเหยื่อ 4,000 หรือเปล่า หรือ 7,000 เดี๋ยว เดี๋ยว ผมซื้อเหยื่ออะไรไป ว่าสูงสุดที่ผมซื้อเหยื่ออะไรไป สีเหลือง สีเหลือง กับ อันนั้นไม่เกี่ยว นั่นกล่องไม้ นี่อะไรวะ สีเหลืองเหมือนกัน What อันนี้อันเหล็ก อันเก่าแล้วนะ ผมว่าถอดออกดีกว่าไหม ได้เวลาถอดออกแล้ว ปลาดุกไร้ค่า ฉันจะเอาไปขาย ทำเป็นส้มตำครับขาย 70 บาท ปลาดุกเนี่ย 70 บาท ว้าว กูอยาก
ตายว่ะ
ผมซื้อยังอะ 14,000 เป็นเหล็กเหรอ มีหรือเปล่าชมเมื่อกี้ผมไม่ได้แลแบบ ดูไว้ มีเปล่า ดูไว้ ตรงกี่ไว้ มีไหมเหล็ก ไม่น่าจะมีมั้ง น่าจะมีแค่เหลือง ไปเอาเหล็กสักคู่หนึ่ง ผมจะไม่ตัดต่ออะไรนะ เพราะว่าผมตัดต่อไม่ค่อยเก่งอันนั้น ซื้อมาสักอันหนึ่ง มัมมามี่อะ ได้เวลาปลูกตรงไหนดี ได้เวลา โอ้ ของใหญ่ของดี
ผมอยากรู้จังเกมนี้มันมีผู้ช่วยไหม คือผมยังไม่เห็นร้านช็อปผู้ช่วยเลยนะ นี่ผมเล่นตอนที่ AFK มา ผมยังไม่เห็นที่มีร้านค้าผู้ช่วยเลย นี่ให้ผมตกปลาทั้งหมดสระนี่ไม่โอเคนะ เพราะว่าผมเล่นคนเดียว ผมไม่ได้มากับเพื่อนอะไรนะ ไม่โอเค อย่างแรง ฤดูอะไรนะ ฤดูฝนตกหรือ no ดุงเค ผมจะฟาร์มทาง ผมไม่สนฟ้าอากาศ no
โอ้ยมันแหลกเว้ย อย่าแหลก เฮ้ยขอปิดกล้องก่อนได้ไหม เออ ใช้งานไม่ได้
เฮ้ย ผมต้องตัดต่อเองอีกแล้วไหมเนี่ย เมื่อกี้มันหลุดคุณผู้ชม มันหลุดอัตโนมัติอัตโนมือ ผมจะเปิดกล้องให้มันเนี่ย หน้าให้มันพูดหน่อย เฮ้ย
เสียดาย
ก็คนอยากมีแมปดีๆโซนให้ผมเล่นนะ ชวนผมเล่นได้นะ แล้วผมไม่เอาแมปปลูกผักนะ เพราะว่าผมโทรศัพท์ไม่ไหว โอเค ไม่ไหวจริงๆ คนยิ่งปลูกพืชที่แบบต้นใหญ่ๆแบบรวมนั่นแหละ โทรศัพท์ยิ่งจะระเบิดเลย โทรศัพท์ผมจะไม่ได้แรงเวอร์ขนาดนั้นพี่ เด็กน้อยอ่ะ นั่นมันปลาเบนหรือเปล่า ปลาเบนใช่ไหม คุณถามผมหน่อย นั่นมันปลาเบน <gasps> ไม่นะ ปลาโดนไฟฟ้าช็อต มันปลาอะไรเลย โอ้ย ให้ผมตกทุกฉากนี่ไม่ไหวหรอกเกม ผมว่าผมทำลายดีกว่า
ให้ผมตกทุกฉากนี่ไม่ทางหรอก ตกประมาณแค่สองเกาะ ไม่ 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 สี่เกาะดีกว่า ผมไม่อยากตกทุกที่หรอก มัน ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โอ้ 10 เลยเหรอ มันเกมนี้มันมีผู้ช่วยไหมเนี่ย กูถามหน่อยเถิด ขอร้อง ผู้ช่วยมึงอยู่ไหน เอาผู้ช่วยมา มึงจะต้องเอากี่บาท ผมจะไม่ใช่คนสายเติม ผมมีเงิน 800 มึงจะเอากี่บาท เอา 5,000 มาก็ได้ หรือ 10,000 มาก็ได้ เอามา ผมเอาหมดน่ะ
ใครรู้จักปลานี้คอมเมนต์มาด้วย ผมไม่รู้เว้ย เพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษผมอ่านไม่ค่อยเก่งขนาดนั้นหรอกผู้ชม
ได้เวลาทำแล้ว โอ้ my god
ปลาเบน ใช่ ปลาเบนเนี่ยแหละ แต่มันสีขาว เอาไปขายทำเป็นซูชิคนญี่ปุ่น แน่นอนครับ เพราะว่าเขาเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ย สลัด
ญี่ปุ่น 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 พ่อค้า
เควสผมเสร็จยัง ให้กดไลค์เอาอะไรนะ ผมหาไม่ออกอะ กดไลค์ได้อะไรอะ ฟรี ช่างมัน โอ้ สต็อกมีมา 30,000 เลยเหรอ เจ้า 30,000 ดีไหมวะ ผมไม่รู้ฟาร์มถึงไหม 30,000 เพราะว่าเกมนี้มันใช้เวลาผมแดกมาก แดกทุกชีวิต ผมโดดไปจับมันได้ไหม ไม่ได้ แล้วโดด <laughs> จับแบบนี้ก็ได้เนี่ย แบบลอยมันน้ำแบบตกปลาแบบนี้
เออ
แบบนี้จับง่ายกว่าแบบอยู่นี้กว่า ใช่แบบปลาอยู่ไกลแบบคุณโดดไปเลย คุณโดดไปเลยครับ โดดไปเอาเบ็ดไปมันใกล้มากที่สุด เนี่ย คุณโดดไปเก็บมัน ไม่ต้องขึ้น ได้เวลาจับมาหน่อยๆ ปล่อยพวกแกไปก่อน ปลาเล็กฉันไม่เอาเว้ย ฉันจะเอาปลา ปลานี้ ปลากระเบนไง ได้เวลาเอาปลากระเบนมาหลายๆตัว บางทีผมก็ตกไม่ถึงนะ เพราะว่ามันอยู่ไกลเกิน ผมต้องโดดน้ำมาตกทีเนี่ย
โคตรทุเรศเลยผม มันต้องใช้เวลาฟาร์มกี่วันเนี่ยจะได้ ผมอยากได้ผู้ช่วยเว้ย ผู้ช่วยมึงอยู่ไหนเกม ขอถามหน่อย ผู้ช่วยมึงอยู่ไหน กูถามเกม
ทำไมมันเต็มเร็วจังวะ นี่ผมแค่2ทีนะ นี่ผมจะแม่งจะเหนื่อยบือแทนแล้วนะ นี่แค่2ทีผมว่าเหนื่อยแล้วนะ นี่ก็ผมปลูกมา10ที่นี่ตกคุณ ได้เวลาปวดหัวแตก ได้เวลาปวดหัวแน่นอน โดดจับไปเอาเลยดิ แล้วเกมนี้โดดจับปลาได้นี่น่าจะดีนะ ไม่ใช่โดดคือเอาเป็ดไปอะไรวะ ผมไม่รู้พูดว่าอะไรดี
ไอ้
ผมจะด่าปลา
ไม่ได้ ไม่ ผมจะไม่ด่าปลาเว้ย ไม่มีทางจะด่าปลาเห็ดคอ
ปลากระเบนอีกแล้วเหรอผมได้ปลากระเบนสี่ตัวเลยเนี่ย อะไรนะภาษาอังกฤษแล้วเหรอ reset ปลาหรือเปล่าหรือ reset เหรอ ของขายกับคุณซูชิ หรือจะเรียกคนญี่ปุ่นดีวะ เรียกคนญี่ปุ่นดีกว่า 10,000มีอะไรขายมั่ง ไม่ดีเสร็จ โอเค เหลือนี้มันขายอะไรวะ ขายอะไรวะ ภาษา ไหน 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 ดูหน่อย ขายอะไร ขายตัว F เหรอ ตัว F ตัว F ตัว A เออ ไม่มี อยู่ไหนนี้ ขาย ผมไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม มึงต้องเอาตัวกลับมาปลูก เฮ้ย ผมจะรู้ไหมอะ ตัวไหนอะ ผมขายมันทิ้งไปแล้วอะ มันไม่บอกเว้ย เกมดีซะเกิน อันไหนอะ อันนี้หรืออันนี้อะ มันเขียวอยู่ไม่กี่อันอะ เอายังไงดีวะ แล้วผมไม่รู้ทำเฟซเสร็จแล้วได้อะไรนะ ใครอยากรู้ทำเฟซเสร็จเนี่ยมาตรงนี้ได้ ทำเฟซ แล้วผมไม่ทำเว้ย ผมไม่รู้วันไหนเว้ย มันอันไหนอะ มันไม่บอกเหรอ เป็นเหยื่อไหน โอ้ย ถ้ามันบอกนี่ผมไปซื้อตั้งนานแล้ว ได้มาตกแมงครับ ไม่ใช่แมง ปลากระเบน เออ จะเรียกแมงกะพรุนซะแล้ว หรือจะฟาร์ม 30,000 ไปซื้อเหยื่อใหม่เลย
น่าจะลองของดี
โอ้ย ไม่มีเวลาเล่นเว้ย ให้ผมตกชาติหน้าเถอะ ไอ้ผมจะซื้ออะไรวะ ซื้ออะไร ตัวที่แพงที่สุดในเกมนี้ตัวอะไร เหยื่อที่แพงนะ ไม่ใช่ตัว เหยื่อที่แพงที่สุด 10 ล้านเลยเหรอ มึงจะบ้าหรือเปล่า โอ้ my god แจมมาหา รูรูป เติมได้ เดี๋ยว ทำไมเติมมันแพงจังวะ 790 โรบัค นี่อะไรอะ 999 โรบัคใช่ไหม ถ้าแปลว่าเมืองไทยก็คือกี่บาทวะ ผมจะแหลงมัน ผมสูงสุดที่ผมซื้อน่าจะเป็นก้อนเหล็กเนี่ย สูงสุดผมที่ผมซื้อได้ตอนนี้ 13,000 เฮ้ย เฮ้ย เหยื่อ 13,000 ไม่แน่ ผมไปฟาร์มก่อน สักครู่หนึ่ง ขอไปซื้อ 13,000 แป๊บ
แป๊บ แป๊บ สักครู่ สักครู่หนึ่ง ผมไม่ข้ามด้วย ผมไม่ตัดต่อด้วย ขอร้อง อย่าเพิ่งรีเซ็ต 13,000 ผมขอร้อง ผมจะไม่เลิกนะ มึงไม่รีเซ็ต 13,000
ตกแม่ง
เดี๋ยวเวลาตก ตกของที ทำไมมันเต็มเร็วจังวะ เกมนี้มีผู้ช่วยมั่งไหมเนี่ย ผมอยากได้ผู้ช่วยลูน่าผมมั่ง ผู้ช่วยอยู่ไหน ผมยังหาไม่เจอเลย หรือเกมนี้มันมี เกมนี้ซ่อนลับอยู่ บอกผมหน่อย ใครหาผู้ช่วยเจอได้ ช่วยบอกผมด้วย ถ้าใครหาเจอนะ เพราะผมยังหาไม่เจอเลยเนี่ย ผมเดินทั่วแมปแล้ว ผมยังหามันไม่เจอเลย ตอนหลังไมค์นะ ขายเท่านี้ ขอร้อง ได้ 13,000 13,000 13,000 เชฟ ขอร้อง 13,000
13,000
เถิด ขอร้องอย่าเพิ่งรีเซ็ตนะ อย่า อย่า แป๊บเดียว แป๊บเดียว อย่าเพิ่งรีเซ็ต รีเซ็ตปุ๊บผมออกจากเกมนะ อย่าบอกว่ามันรีเซ็ต ไม่ ไม่เอานะ ไม่ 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 ผมตกทัน ผมขอตกให้ทันก่อน ผมจะไม่เลิกเกมนี้ มันไม่ให้ผมซื้อ 13,000 ผมจะเลิกเกมนี้ทันที ขอร้อง ฟีด อย่าเพิ่งรีเซ็ต ขอร้อง ขอผมตกได้กับพี่ก่อน 13,000 13,000 13,000 ฟีด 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 เย้ 13,000 13,000 13,000 ของ เย้ อ่าฮะ ได้ 13,000 แล้ว เด็กน้อย อาชีพลา โอ้ ใช้เวลาตัวนานเหมือนกันนะ
ไหนดูไปสวนคนอื่นหน่อยดิ Oh my god โอ้ hell โอ้ โว้ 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 มีวาฬอะไรวะ เอ๊ะ วาฬอะไรวะ กูไม่รู้ Oh my god นั่นมันปลาไหลไฟฟ้านี่หว่า นั่นมันปลาฉลาม เกมนี้ผมอยากรู้จักมันย้อยคนอื่นได้ไหม เอ้า ผมไม่ ไม่ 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 ผมไม่อยากย้อยคนอื่น เกมที่ดีนะ เอามันบอกอะไรวะ คุณตกปลาได้กี่ครั้งหรือขายปลาได้กี่ครั้งเหรอ ผมไม่รู้มันคือเลี้ยงปลาได้กี่ตัวหรือแปลว่าขายหรือคุณตกปลาได้กี่รอบ คุณอ่านออกก็คอมเมนต์มาด้วย มันอ่านว่าอะไร เพราะผมอ่านผิดไม่ได้แบบ 100% นั้น ดูสวนผมหน่อย สวนผมได้เท่าไหร่อ่ะ นี่ดูหน่อยดิ ได้มา 671 น้อยที่สุดในเวลาคนหรือเปล่า เมื่อกี้น้อยที่สุดใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ใช่ไหม ขอถามหน่อย ใช่หรือเปล่า ถ้าใช่นี่ผมแคสเลยนะ โอเค ใช่แล้ว แคส โอเค ปิดคลิปผู้ชม ปิดคลิปและก็
บ๊ายบาย